สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Mayday Story นะคะ
Story นะครับผม วันนี้เราก็มีเรื่องเครียด มาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับผม
คิดว่า เอฟ ซี น่าจะตกใจพอสมควร
ครับ เมย์เล่าก่อนเลย
อ่ะ <laughs> ก็
ให้เมย์เล่า
ก่อนอื่นเลยนะคะ
อืม
สิ่งที่อยากจะพูดก่อนที่จะอธิบายในคลิปเนี้ยก็ก็สิ่งที่อยากจะพูดเนาะก็คือเหมือนกับว่าอยากจะขอโทษนะคะ
อืม นะครับ
เอฟ ซี ที่แบบว่าคอยติดตามโครงการนาคาบุรีมา
อืม
พูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> คือ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ที่
อืม
ติดตาม โครงการนาคาบุรีที่พี่เหน่งก็ตั้งใจทำตั้งแต่แบบสร้างที่นี่นะคะข้างหน้าด้วยเนาะ
เราสร้างทุกอย่างด้วยความพิถีพิถัน แล้วก็ วางแผนมาก่อนในทุกเรื่อง
ใช่ ก็ ขอโทษที่เหมือนกับว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่ เอฟซีเนี่ยคอยติดตามแล้วก็เหมือนกับว่าให้กำลังใจกันมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
มี เอฟ ซี ส่งข้อความมา
วี เอฟ ซีส่งข้อความมา อาสอบถามว่า เอ๊ะ พี่เหน่งเนี่ยได้ขายที่ให้พี่แอนหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเหมือน
เออ
เอฟ ซี อ่าท่านนี้เนี่ยท่านเคยถามมาก่อน ถามมาก่อน ผมก็บอกว่าไปเอามาจากไหน ทราบมาจากไหนอะไรเงี้ย ก็บอกว่าพอดีว่าเห็นไลฟ์สดของลุง
อืม
เห็นไลฟ์สดของลุง ก็ก็เลยทราบ ผมก็เลยว่าใช่ ใช่ครับผมก็เลย อยากจะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยเรามี ส่วนที่มีการ ทำแบ่งไว้ขาย อยู่
พอ เอฟ ซี มาถามนะคะก็เลยคุยกันว่าเอ้ยหรือเราจะ เขาเรียกว่า พูดความจริงไปเลยไหม
อืม
แบบว่าจะได้เหมือนกับว่าถ้ามีข่าวมาอีกว่าเออมีคนมาดูที่นะอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่า เอฟ ซี ก็งงงงว่าทำไมคนถึงมาดูที่เพราะว่าเราไม่เคยพูดว่าเราอ่ะประกาศขายที่ตรงหน้าพ่อปู่เนาะ
อืม
วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะก่อนเลย ก็คือ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะสนใจ สนใจ ที่ดินตรงนี้ด้วยนะคะ
อืมเราไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่นะ เอฟ ซี ตอนนี้ไม่ทราบว่าขนาดเท่าไหร่
แต่ว่าผู้ใหญ่ท่านเนี่ยก็คือติดติดต่อมาผ่านทางลุงพลกับป้าแตนเนาะ
อ่าลุงกับป้า
ก็ติดต่อมามาได้สักพักแล้วนะคะ ก็ได้ได้ความว่าเดี๋ยวประมาณสิ้นสิ้นเดือนนี้นะคะ ทางผู้ใหญ่ท่านเนี้ยก็ได้บอกกับลุงพลแล้วว่าจะมาดูที่นะคะ
อืม
แล้วก็มาคุยเรื่องราคากับพี่หน่ง
อืม
กันเนาะ ซึ่งทำไมจะมาพูดว่าสาเหตุว่าทำไมพี่เหน่งถึง กับเมย์เนี่ยตัดสินใจที่จะขายที่ดินข้างหน้าองค์ปู่ปาริจิตเนาะ
อืม
ก็จะได้มาเริ่มเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องที่ก็ทำใจยากพอสมควรเพราะว่าที่สร้างมาก็คือตั้งใจสร้างแล้วก็
อืม
รู้สึกผูกพันเหมือนบ้านอิฐทุกก้อนอะไรอย่างเงี้ย
เราเลือก
หลังคาไม่ว่าจะเป็นการออกแบบต่างๆก็คือคือหากันเองแล้วก็ตั้งใจที่จะดีไซน์มันออกมาเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
ทีนี้ว่ามันมีปัญหาก็ค่อนข้างปัญหาที่แบบว่าคิดมานานแล้วแล้วก็เป็นปัญหาที่ <laughs> เป็นยังไงพี่หนิง
ก็ก็คือคำถามว่าทำไมไม่ทำต่อทำไมไม่ทำต่อเพราะว่าหลังจากที่เราไปที่อุดรไปเรื่องเกี่ยวกับดูแลบุตรนี่แหละอ่าหลายๆครั้งทุกอย่างหลายๆอย่างเนี่ยมันคือแรงเราไม่สามารถที่จะทำสองอย่างได้
ใช่ เออพูดตรงๆก็คือเมย์กับพี่หนิงนะไม่มีทุนแล้วนะคะ
อืม อืม
คือไม่มีทุนที่จะทำพัฒนาพื้นที่นาคาบุรีต่อแล้วแต่ว่าที่พูดน่ะเมย์ไม่อยากให้ใครอ่ะเหมือนกับว่า เอฟ ซี เนาะอยากจะช่วยหรือโอนมาเนี่ยคือมันทำไมถึงต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าตัวเมย์เองเนาะไม่ได้ช่วยพี่เหน่งอะทำงานมามานานนานแล้วตั้งแต่ช่วงที่บำรุงไข่ก่อนที่จะมีน้องจนจนมามีน้องเนาะเราอะใช้ใช้เงินไปค่อนข้างที่จะเยอะเยอะมากๆเลยเนาะกับการไม่ว่าจะบำรุงแล้วก็ทำลูกนะคะแล้วก็ช่วงนี้แพ้ท้องก็ไม่ได้ช่วยพี่เหน่งทำงานเลยเนาะทีนี้ก็ทำให้เหมือนกับว่าเงินเงินเราอะค่ะที่ที่มีอยู่อะมันในทุกเดือนมันก็ต้องหมุนไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างไปหาหมอทีช่วงนี้นะคะก่อนสามเดือนก็หมดไปครั้งละประมาณหมื่นนึงอย่างเงี้ยเราก็เลยมองว่าเราอะไม่ได้มีทุนพอแล้วที่จะพัฒนาโครงแบบโครงการนาคาบุรีหน้าพ่อปู่นะคะแล้วก็สองก็คือเหมือนกับว่าพอน้องมันเหมือนกับว่าเราคิดเรื่องที่ว่ามันต้องเตรียมตัวในเรื่องของการเลี้ยงเด็กสองคนที่เขากำลังจะคลอดออกมาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องเขาเรียกว่า
อืม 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 วางแผนให้มันรัดกุม
วางแผนเขาเรียกว่าวางแผนที่จะทำมาค้าขายอะไรให้เลี้ยงลูกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเมย์กับพี่เหน่งก็นั่งคิดกันค่อนข้างอยู่หลายตลบอยู่คือถ้าสมมติว่าอยู่ที่เนี่ยคิดว่าการทำธุรกิจที่เราถนัดนะคะธุรกิจที่แบบเราทำที่อำนาจอย่างเงี้ย
อืม
เอามาเอามาขายข้างหน้าพ่อปู่เนาะเพราะว่าที่มันติดถนนใช่ไหมคะมันก็อาจจะไม่เข้ากับ
กับองค์ปู่
ไม่เข้ากับสถานที่องค์ปู่อ่ะอย่างเช่น
สถานที่
อย่างเช่นพี่เหน่งอย่างเงี้ยถนัดในเรื่องของป้ายธาตุป้ายเจดีย์ หรือว่าขายธาตุขายเจดีย์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าขายพวกอุปกรณ์ก่อสร้างอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเราสิ่งที่เราอะเคยถนัดมาใช้อย่างเงี้ยอยู่ดีมาปึ้มข้างหน้าองค์ปู่อย่างเงี้ยมันก็
อืม เสียดายพื้นที่
มันก็ ใช่มันไม่เข้ากันมากๆด้วยนะคะด้วยเรื่องนี้เนาะที่คิดแบบคิด
เสียดายเอฟ ซี
เขาเรียกว่าวางแผนที่จะเลี้ยงลูกยังไงเนาะ
อืม
สามคือเหมือนกับว่าพอเรามีเด็กแล้วอ่ะก็เลยคุยกันว่าการมีเด็กลูกคลอดอ่ะมันเหมือนกับว่ามันต้องมีเวลา <coughs> เหมือนกับว่ามันต้องมีเวลา ที่จะเลี้ยงเขา ก่อนที่มันจะลงตัวค่ะอย่างน้อยคือต้องเลี้ยงเขาสามปีแล้วก็
อืม
ให้เขาเข้าโรงเรียนถึงจะเริ่มมีเวลาที่จะแบบช่วยกันทำมาหากินได้ได้แบบว่าเต็มที่เหมือนชีวิตก่อนที่จะ ไม่มีลูกอย่างเงี้ย
อืม
คือมันเหมือนจังหวะชีวิตก่อนหน้าเนี้ยจังหวะชีวิตตอนเนี้ยมัน มันก็ค่อนข้างต่างกันพอสมควร
ถามว่าถ้าเราอยู่ที่นี่ต่อเลี้ยงลูกไป แล้วก็ ถ่ายคลิปลูกด้วยได้ไหมมันได้อยู่แต่ว่าเอ่อมันมันเขาเรียกว่ามันจะไม่เต็มร้อย นะ เอฟ ซี มันจะไม่เต็มร้อย
มันเหมือนกับเราทำทีเดียวสองทางไม่ได้อะค่ะคือ
ครับใช่
ใช้เงินที่จะพัฒนาหน้าองค์ปู่ กับเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยหาเงินเลี้ยงลูกมันเหมือนกับว่าเราสองคนอะสองแรงอะเรา เราทำได้ไม่เต็มที่ในในเรื่องนี้
อืม
เราก็เลยคิดกันว่า มันก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย
ใช่มันต้องเลือกทางนั้น
ซึ่งทางทางที่ตอนนี้รู้สึกว่ามัน มันสำคัญที่สุดในชีวิตก็คือเรื่องลูก
ใช่เรื่องลูกแล้วก็ คือธุรกิจที่อยู่อำนาจเนี่ยมันก็พอมีอยู่เอาไปต่อไปทำต่อยอดนะได้ แต่ถ้าหากว่าเราจะเอาทุกอย่างอยู่ที่บ้านก็ให้แม่ดูแล อยู่ที่หน้าองค์ปู่ก็จะเอาลูกก็จะเลี้ยงให้ดีอย่างเงี้ยมันมันมันไปด้วยกันสามอย่างเนี่ยมันไม่เข้ากัน ฉะนั้นเราควรจะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เอฟ ซี แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยตรงผมอยู่ที่นี่ในช่วงระหว่างที่พัฒนาเนี่ยก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านส่งข้อเสนอมาจะทำตรงนั้นให้จะทำตรงนี้ให้แต่ด้วยความที่ว่ารู้สึกว่า คือเราไม่ใช่ เอ่อเขาเรียกว่าคนทำองค์ปู่จะเหมือนกับพื้นที่ของลุงนะ เอฟ ซี จะเหมือนต่างกับพื้นที่ของลุงพื้นที่ของผมเนี่ยคือถ้าไปรับอย่างนั้นมาปุ๊บหลายๆจุดมาทำมาทำแล้วต่อไปมันอนาคตมันไม่แน่นอนเกิดเราเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย มันจะเสีย เสียวัตถุประสงค์ของ เอฟ ซี
คือพูดง่ายๆว่ามี เอฟ ซี นะคะท่านจะแบบว่าทำต้นไม้ให้เนาะแต่ตอนนั้นก็ปฏิเสธไปเพราะว่าหนึ่งคือเราก็คิดว่า
อืม
ที่ดินอ่ะมันเป็นชื่อเมย์กับพี่เหน่งอยู่แล้วทีเนี้ยท่านอ่ะก็ แบบใจดีมากคือจะมาทำให้อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ย วันหนึ่งอ่ะมันสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะขัดกับสิ่งที่ คนที่ศรัทธาองค์ปู่มากๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ยังก่อนแล้วกันแต่เราก็พัฒนาในในแบบของเรามาเรื่อยๆเนาะ
อืม ใช่
ทีนี้ว่าในวันในสิ้นเดือนนี้นะคะจะมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ย เอ่อติดต่อมาทางลุงแล้วก็นัดวันมาเนี่ยจะมาดูที่ ก็คืออยากจะบอก เอฟ ซี ว่าถ้าได้ยินเรื่องนี้ก็คือมันเป็นเรื่องจริงนะคะ แล้วเพราะว่า พี่เน่งก็ตัดสินใจแล้วว่าอยากจะ ขายที่ตรงจุดนี้นะคะให้กับ เอ่อผู้ผู้ที่
ผู้ที่มี
มีศรัทธาองค์ปู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ศรัทธาแล้วก็มี power มีกำลัง ในการที่จะพัฒนาต่อยอดจากจุดที่เป็นอยู่ให้ให้ต่อเนื่องไปอีกนะครับ
ใช่ คือเมย์มองว่าข้างข้างหน้าองค์ปู่อะค่ะจริงๆเป็นพื้นที่ที่แบบสวยสวยมากๆเลยนะคะ เอ่อ มีหลายๆท่านที่ศรัทธาองค์ปู่แล้วก็ มีคนที่มีกำลังเยอะกว่าเมย์กับพี่หนิงอะสามารถที่จะพัฒนาได้ดีกว่านี้มากๆแล้วก็
อืม
คือมันจะดีกว่านี้มากๆค่ะถ้าเอาตรงๆถ้ามันไม่ได้อยู่ในมือเมย์กับพี่เมย์กับพี่หนิงตอนเนี้ย
อืม
คือในพื้นที่ของหน้าองค์ปู่มันจะไปได้ไกลกว่านี้ใช่
ไปได้ไกลกว่านี้
ก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้ให้พี่ๆ เอฟ ซี ฟังเนาะซึ่ง จะบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรถ้าพูดออกมาแล้วก็อาจจะมีคนเลิกติดตาม <laughs> ก็พอเข้าใจได้นะคะเพราะว่าอาจจะแบบติดตามในความที่แบบ เราพัฒนาที่นี่มาแต่วันหนึ่งมันเหมือนกับว่า
อืม เราไม่ได้ทำอย่างที่เราพูด
มันมันทำไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยจังหวะชีวิต
มีหลายอย่างให้จับ
จังหวะชีวิตก่อนหน้านั้นกับจังหวะชีวิตช่วงเนี้ยมันมันมันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ค่ะว่าแบบ ก็ไม่ได้อยากติดตามแล้วอะไรเงี้ย
ก็ไม่เป็นไร เอฟ ซี ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
ใช่ ก็เลยจะขอขอโทษไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่าเออ สิ่งที่ทำมาก็คือมันเหมือนกับว่า มันไปต่อไม่ได้ประมาณเนี้ยอืม
อืม คือ มัน มันยังไงอ่ะคือ ที่เราพูดวันนี้เนี่ย ผู้ใหญ่ที่จะมาในช่วงสิ้นเดือนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ไม่ได้ชัวร์นะ เอฟ ซี ไม่ได้ชัวร์แต่เพียงแต่ว่าเราอยากเล่าให้ฟังเราไม่อยากจะปิดบังใน เอฟ ซี ไม่แน่มาสิ้นท่านมาสิ้นเดือนเนี่ยท่านอาจจะบอกว่าเออยังไม่พร้อมแล้วก็ไม่ได้มีการซื้อขายอะไรใน เอฟ ซี ไม่ได้มีการซื้อขายอะไรแล้วก็ผมก็ยังอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหลายๆเดือนก็เป็นไปได้ แต่ว่าผมก็อยากจะเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังสถานการณ์ในเรื่องความคิดของผมในตอนนี้
ความตั้งใจตอนนี้นะคะก็คือ
อืม
อยากจะปล่อยพื้นที่หน้าองค์ปู่ปาริจิตไปถึงข้างหลังนะคะ แต่ว่าจะเว้นไว้ เอ่อเฉพาะตรงริมขอบด้านนี้เนาะไม่ใช่ขอบหน้าองค์ปู่นะคะ ขอบทางนี้ที่เป็นบ้านที่เมย์อยู่เนี่ยแหละที่เป็นห้องน้ำเก่าเอาไว้ประมาณ เป็นทางยาวถึงข้างหน้าประมาณหนึ่งไร่ก็คือเอาไว้อยู่อาศัยเองแล้วก็ ก็คือจริงๆพี่เหน่งอ่ะเขาอยากที่จะมีที่หน้าองค์ปู่เขาเคยขอไว้ตั้งแต่ที่กกอกนะคะ
อืม
ใจก็คือเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็ยังอยาก ยังอยากที่จะมีที่ที่ที่จะอยู่หน้าองค์ปู่อยู่ แต่ด้วยความที่อย่างที่เล่ามาก็คือเงินเราอ่ะไม่ไม่พอแล้ว เอ่อคิดว่าเราก็คิดว่าคนที่ศรัทธาองค์ปู่ปาริจิตมากๆเนี่ยจะสามารถพัฒนาพื้นที่ข้างหน้าองค์ปู่ได้ดีกว่าเมย์กับพี่เหน่งมากๆ
อืม
ต่อไปนะในในระยะยาวนะคะเพราะว่าจังหวะชีวิตช่วงนี้ของเมย์กับพี่เหน่งอ่ะ มันทำสองอย่างทีเดียวไม่ได้
อืม ก็ อยากจะแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ได้ได้ทราบไว้นะ เอฟ ซี ผมไม่อยากจะปิดบังคือตอนที่ผมว่าผมจะทำผมก็ตั้งใจจะทำจริงๆใน เอฟ ซี แล้วก็ถ้าหากว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ มันมีเรื่องเกี่ยวกับ มีลูกเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เราชั่งน้ำหนักแล้วว่าเราต้องตัดสินใจแบบนี้เนาะ
ก็ ผู้ใหญ่ท่านไหนนะคะคุณลุงคุณป้าท่านไหนที่ ต้องเน้นว่าขอคนที่ศรัทธาองค์ปู่ปาริจิตนาคราชจริงๆนะคะ อยากที่จะมาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้แต่ว่าอยากให้แสดงตัวตนแล้วก็มาคุยเรื่องราคาก็อยากให้มาคุยที่นี่เลยนะคะเพราะมันมีรายละเอียดต่างๆที่จะต้องชี้ให้ดู
อืม
รายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายอย่างควรที่จะมาคุยหน้างานสามารถที่จะติดต่อผ่านลุงพลกับป้าแตนหรือว่า ติดต่อผ่านพี่อิสระหรือติดต่อผ่านใครก็ได้แล้วก็ ติดต่อเข้ามานัดวันเมย์กับพี่เหน่งเข้ามาก็ได้ค่ะพี่อนุวัฒน์ก็ได้หรือว่า
พี่อนุวัฒน์ก็ได้อนุวัฒน์ เราเคยคุยกับพี่อนุวัฒน์อยู่
หรือว่าพี่ๆ YouTube ท่านไหนก็ได้ลองติดต่อมานะคะ
แต่ว่าในวันที่คุยต้อง ต้องขอรู้ตัวตนแล้วก็มาคุยกันที่นี่
ใช่ขอรู้ตัวตนเพราะว่าเราอยากได้คนที่
นะ
ที่แบบศรัทธาองค์ปู่จริงๆเราก็อยากจะเห็นองค์ปู่ในแบบที่แบบว่า ในสถานที่ที่สวยงามอะค่ะเพราะว่าไม่อยากให้ให้เอาไปแล้วเราก็แบบไปทำอะไรที่มันไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อืม
โอเค
ค่ะก็หวังว่า พี่ๆ เอฟ ซี จะเข้าใจในเหตุผลตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่เข้าใจก็
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร <laughs> แต่ด้วยความที่
ไม่เป็นไร
เมย์กับพี่เหน่งก็ มันก็ค่อนข้างที่จะสุดสุดในเรื่องของ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วเราก็มองว่ามันมันถึงจุดที่แบบว่ามันเปลี่ยน มันเปลี่ยนจังหวะชีวิตมากๆแล้วอะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบว่าเป็นจังหวะที่
อืม
ผู้ใหญ่ท่านก็อยากจะพัฒนาที่ดินด้วยก็เลย เป็นจังหวะเดียวกับที่เราอ่ะมีปัญหาหลายอย่างตรงนี้ด้วย
อืม ปัญหามันไม่เชิงว่ามันเป็นปัญหาหรอกมันเป็นสิ่งที่ เป็นงานที่เข้ามาที่เราต้องเลือกแล้ว เอฟ ซี เป็นงานที่ที่เข้ามาแล้วเราต้องเลือกว่าเออจะต้องเลือกอ่าลูกแล้วนะอ่าถ้าเลือกลูกก็ต้องทำแบบนี้แบบนี้สเต็ปขั้นตอนต่อไป
ประมาณนั้น
เออ
ส่วนใครที่แบบว่าเป็นห่วงน้องหมานะคะเวลาที่เมียจะกลับไปอำนาจเนี่ยก็คือ พี่เน่งก็ตัดสินใจว่าอยากจะเอาน้องกลับไปด้วยนะคะ
ในวันที่เราต้องกลับแบบว่าชัวร์จริงๆเนี่ย
ใช่คือต้องกลับไปเหมือนไปเคลียร์ที่อะไรให้เขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาน้องกลับไปด้วย
น้องไปด้วย ระหว่างที่น้องอยู่ที่นี่เราก็มีดีดูแลให้
มีพี่ดีก็คือพี่ดีอาจจะคอยให้อาหารเช้า เที่ยงเย็นอยู่แล้วนะคะซึ่งทุกวันนี้ก็เป็นอยู่
อืม
แต่น้องอ่ะเขาจะชอบคนเยอะเขาก็จะไปหาพี่ๆพี่ๆแล้วก็พี่ๆเขาก็จะแบบว่า
ใช่
ให้อาหารน้องอะไรเงี้ยบางทีน้องเขาก็กลับมาอ้วนแล้วบางทีคือตอนนี้อ้วนมาก
เรามีอาหารให้แบบเป็นเพชรดีกรีเป็นสมาร์ทฮาร์ทอะไรพวกนี้แล้วก็มีต้มนู่นต้มนี่ให้กินตลอดใน เอฟ ซี แต่ว่าเขาจะชอบไปพบปะผู้คน
ใช่ใช่
<laughs> ชอบสังคมนะเอฟซี
คือเราก็เหมือนกับว่า เขาเป็นหมาจรนะคะเขาก็เลยอยู่ใช้ชีวิตแบบนี้เมย์ก็ทำหน้าที่แค่ว่าเออทุกๆสามเดือนก็คือให้ยาเม็ดเขา
อืม ติด
เขาในเรื่องของเห็บหมัดแล้วก็พาเขาไปฉีดวัคซีนทุกปีเนาะ แล้วก็บาดเจ็บตรงไหนเราก็ต้องรีบเอาพาไปหาหมอก็คือสิ่งที่ที่ดูแลน้องๆอยู่แล้วก็ข้าวอ่ะกลางวันเช้ากลางวันเย็นเราก็มีอาหารเม็ด standby อยู่ตลอดเวลา
ดูแลเหมือนคนในครอบครัว เอฟ ซี
ค่ะ
เอ่ออย่างหนึ่งก็คือมีน้องเขาเขาก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ดูแล เอ่อพื้นที่ให้เราตอนดึกๆที่เรานอนเนี่ยเขาก็จะช่วยดูแลให้นะครับเป็นหนึ่งในครอบคนในครอบครัวสองเป็นเหมือนพนักงานดูแลพื้นที่ให้เรา ก็ใส่ใจตลอด เอฟ ซี
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับผม เอฟ ซี
เป็นเรื่องที่ก็ค่อนข้างคิดกันอยู่ว่ายากมากที่ที่จะอธิบายยังไงให้ให้เข้าใจก็เลยคุยกับพี่หนิงว่าเราควรจะพูดตรงๆเลยดีกว่าว่า เขาเรียกว่าสายป่านเราแบบไม่มีแล้ว
อืมอืม
อืม แล้วก็ไม่ไม่อยากให้ใครโอนโอนมาช่วยเมย์กับพี่หนิงด้วยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ทางที่จะเป็นไปในการพัฒนาพื้นที่ในระยะยาวค่ะคือ
อืม
ถ้าในระยะยาวอยากให้คนที่ศรัทธาองค์ปู่จริงๆอะไรเงี้ยมาพัฒนามากกว่าโอเคค่ะก็
ก็จะประมาณนี้นะครับผม
จะพูด คร่าวๆประมาณนี้ก่อนเนาะแต่ในรายละเอียดปลีกย่อยอะ ถ้าจะถามเรื่องเรื่องนี้เนาะเดี๋ยวจะให้พี่หนึ่งไลฟ์สดอีกทีหนึ่ง
อืมไลฟ์สดก็ได้
ก็เผื่อเผื่อใครแบบสงสัยเรื่องอะไรพี่หนิงก็จะได้ก็จะได้ตอบนะคะแต่ว่าที่จะเล่าคร่าวๆให้ฟังก็คือเป็นประมาณนี้ก่อนค่ะ
อืม โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี นะคะที่ ไปต่อไม่ได้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจกำลังใจมาให้ตลอดค่ะ
อืมครับ